นี่คือภาพยนตร์ที่เพิ่งออกฉาย ซีรีส์จากอเมริกาที่ดัดแปลงมาจากคดีฆาตกรรมในเท็กซัส Love and Death ความรักและความตาย นักแสดงจากมาเวล Scarlet Witch เอลิซาเบธโอเซนรับบทนำ แคนดี้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและมีความสุข ลูกสองคนที่น่ารักเชื่อฟังและเรียบร้อย ดูเหมือนเธอจะมีทุกอย่าง สุดท้ายก็กลายเป็นปีศาจฆาตกรที่น่าสะพรึงกลัว ด้วยความบังเอิญ แคนดี้ถูกดึงดูดอย่างรุนแรงโดยอลันและศาสนจักร นับตั้งแต่วันนั้น หลังจากที่ทั้งสองได้สัมผัสร่างกายกันครั้งแรก แคนดี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ ก็จะนึกถึงชายคนนั้นที่ทำให้เธอหลงใหล ในที่สุดวันหนึ่งเขาก็ไม่อาจหักห้ามใจได้อีกต่อไป ขึ้นรถของอเลน และบอกความรู้สึกของฉันออกไป อเลนดูสับสนเล็กน้อย กับคำสารภาพรักที่ไม่ทันตั้งตัวนี้ เมื่อเห็นดังนั้นแคนดี้จึงหันหลังกลับไปที่รถของตัวเอง หลายวันต่อมา อเลนก็เริ่มหวั่นไหวกับแคนดี้ มองไปที่โทรศัพท์ที่อยู่ตรงหน้า ในที่สุดเขาก็ยอมเพื่อครอบครัว และอดกลั้นที่จะไม่โทรหาแคนดี้ หลังจากนั้นทั้งสองก็พบกันอีกครั้งที่โบสถ์ เมื่อเห็นแคนดี้ที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม หัวใจของอเลนก็เริ่มเต้นแรง ในตอนเย็นเขาเรียกแคนดี้ที่กำลังจะออกไป และถามเธอว่าคำพูดที่เคยพูดครั้งก่อนยังใช้ได้อยู่ไหม แคนดี้บอกให้อเลนขึ้นรถของเธอ ฉันหวังว่าเขาจะนอกใจภรรยามากับฉัน หลังจากที่อเลนได้ยิน เขาบอกว่าเขามีภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ เขาไม่ต้องการทำอะไรที่ผิดต่อภรรยา แต่แคนดี้บอกกับเขาว่า เธอก็ไม่ต้องการทำลายครอบครัวของเธอเช่นกัน ดังนั้นพวกเขาแค่ต้องการสนองความต้องการของกันและกัน อเลนจึงเข้าไปจูบแคนดี้อย่างดุเดือดทั้งสองคนโทรนัดเจอกันในวันรุ่งขึ้น เพื่อคุยรายละเอียดเกี่ยวกับการเดท แคนดี้ตั้งเงื่อนไขหลายข้อ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือทั้งคู่จะต้องไม่ตกหลุมรักกันจริงๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้นเดทของทั้งสองคน แคนดี้ตื่นแต่เช้ามาแต่งหน้าและเปลี่ยนเป็นชุดสวย หลังจากส่งลูกสองคนไปโรงเรียนแล้ว เธอก็ไปที่โมเทลริมทางเพื่อเตรียมอาหาร อลันก็มาถึงหลังจากนั้นไม่นาน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดทครั้งแรกของพวกเขา ทุกสุดสัปดาห์ ทั้งคู่จะแอบออกจากเมืองเพื่อไปเดทกัน แคนดี้รู้ตัวว่าเธอตกหลุมรักอลัน ในขณะเดียวกันภรรยาของอลันก็คลอดลูก อลันเริ่มทำตัวห่างเหินกับแคนดี้ ตอนนี้แคนดี้ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีอลัน ดังนั้นอลันจึงไปหาแคนดี้ และต้องการยุติความสัมพันธ์นี้ เมื่อได้ยินอลันบอกว่าอยากเลิก แคนดี้ก็ทะเลาะกับเขาในทันที อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นภาพครอบครัวของอลันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แคนดี้ก็ตัดสินใจ ที่จะกลับไปคืนดีกับสามี ถึงแม้ว่าอลันและแคนดี้จะเลิกกันแล้ว แต่ความเข้ากันได้ของทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ บรรยากาศนี้ทำให้เบ็ตตี้รู้สึกหวาดระแวง และทำให้เขาที่เป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้ว ยิ่งเพิ่มความสงสัยมากขึ้นไปอีก แน่นอนว่าหลังจากที่ซักถามอยู่พักหนึ่ง แอนดี้ยอมรับว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์กับสามีของเบ็ตตี้ เบ็ตตี้หันหลังกลับไปหยิบขวานจากในครัว แคนดี้พยายามปลอบเบ็ตตี้ บอกให้เธอใจเย็นๆ แต่ตอนนี้เบ็ตตี้ถูกความกลัวครอบงำจิตใจอย่างเต็มที่ ปากก็พร่ำพูดซ้ำๆว่าจะไม่ยอมให้แคนดี้ได้เจอสามีของเธออีก แคนดี้ก็ตกใจกลัวเบ็ตตี้จนทำอะไรไม่ถูก คว้ากระเป๋าตัวเองแล้วรีบจะออกไปจากที่นี่ ทันใดนั้น เบ็ตตี้บอกให้แคนดี้ไปรับลูกสาวของเธอ แล้วพรุ่งนี้พาลูกสาวเธอไปว่ายน้ำ พูดจบเธอก็วางขวานลงแล้ว เดินเข้าห้องนอนไปหยิบผ้าเช็ดตัว แคนดี้ตกใจคว้าชุดว่ายน้ำของลูกสาวเบ็ตตี้